สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลครับ วันนี้ก็วันพุธที่ 28 กรกฎาคมครับ ก็เป็นวันหยุด ก็ กลับมาพบกันนะครับ กับทีเด็ด เน้นทีมเต็งนะครับ วันนี้ก็นำฟุตบอลคู่ระหว่างผีแดงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับนัดกระชับมิตรนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันครับแล้วก็ฝากผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ Lucky 789นะครับเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนะครับมีเกมกีฬาให้เลือกสนุกมากมายนะครับ แล้วก็แจกรางวัลใหญ่ทุกสิ้นเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำ iPhone Pro 12 ครับ แล้วก็ รถจักรยานยนต์นะครับ รางวัลใหญ่อีกมากมายนะครับสนใจอยากลุ้นโชคแบบนี้ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับเมื่อคืนก็ให้เชลซีไปนะครับสำหรับทีเด็ดเน้นบอลเต็งนะครับก็ เชลซีก็เอาชนะไปได้นะครับ ก็ไม่พลาดนะครับสำหรับเชลซีส่วนวันนี้ก็เป็นคู่ของแมนยูยูไนเต็ดครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน5นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางฝั่ง ขออภัยครับ ผลงาน5นัดหลังสุดของแมนยูนะครับมีชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็อุ่นเครื่องนี้แพ้ ให้กับควีนพาร์คเรนเจอร์ครับไป4-2ครับก็ ถือว่าทำผลงานโดยรวม นัดล่าสุดนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับผลงาน5นัดหลังสุด ขออภัยครับ5นัดหลังสุดนี้ชนะรวดครับ ผลงานดีนะครับ สำหรับเกมอุ่นเครื่องเบรนท์ฟอร์ดทำได้ดีนะครับนัดล่าสุดนี้ก็บุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดมา3-1ครับ เบรนท์ฟอร์ดก็จะฤดูกาลนี้ก็จะเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับก็เป็นครั้งแรกของสโมสรครับได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในศึก ลีกสูงสุดครับ ก็เป็นน้องใหม่ครับ แมนยูก็คาดว่าน่าจะใช้ชุดเดิมนะครับที่พ่ายให้กับ ควีนพาร์คเรนเจอร์มานะครับก็นำทีมโดย กองหน้าอย่างกรีนวูดครับคอยล่าตะข่ายครับแล้วก็ ส่วน ผู้เล่นสตาร์ดังอีกหลายคนก็ ยัง ได้พักนะครับ แล้วก็ซานโชเกมนี้ก็อาจจะได้ลงสนามครับจอร์เดนซานโชครับ ทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ด ก็จะน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมครับที่เอาชนะวัตฟอร์ดมาได้ เกมนี้ก็เล่นที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับที่เมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรูปเกมก็ดูแล้วได้จะเป็นทางฝั่งแมนยูมากกว่าครับได้เปรียบเสียงเชียร์กำลังใจแฟนบอลเกมนี้ก็คาดว่ากุนซืออย่างโอเล่กุนนาร์โซชาน่าจะมีการปรับทัพเปลี่ยน สลับตำแหน่ง บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังคงหลักๆก็น่าจะยึด ชุดเดิมครับ ดูแล้วทรงบอลเกรดบอลก็ยังเป็นแมนยูเหนือกว่าครับเกมนี้น่าจะมีการปรับแผนกันเล่นและน่าจะ เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ครับเนื่องจากเกมในบ้านแมนยูก็ทำได้ดีครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเกมเยือนยังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ครับน้องใหม่ ที่อุ่นเครื่องมาก็ยังไม่เจอทีมแกร่งนะครับยังไม่เจอของแข็ง นัดนี้มาเจอของแข็งอย่างแมนยูดูแล้วไม่น่ารอดครับ สกอร์ที่คาดก็ 3-0 ครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป3-0 3-0 ครับคู่นี้เราเชียร์ไปที่แมนยูนะครับเป็นทีเด็ดบอลเต็งเน้นทีมเดียวในค่ำคืนนี้นะครับเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วพบกันในช่วงบ่ายๆเวลาเดิมนะครับกับทีเด็ด เน้นทีมเต็งนะครับ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ Lucky 789นะครับเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นครับมีเกมสนุกให้เลือกเล่นมากมายนะครับแจกรางวัลใหญ่ทุกสิ้นเดือน ทั้งสร้อยคอทองคำ iPhone รถจักรยานยนต์นะครับสนใจอยากลุ้นโชคใหญ่ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับแล้วทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับ แอดไลน์มาได้นะครับค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาทครับ ในกลุ่มไลน์ก็ยังรับทรัพย์กันต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสเต็ป3ที่เด็ดสกอร์สูงนะครับใครอยากได้ทีเด็ดส่งตรงในกลุ่มไลน์ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาทรายเดือนก็300 บาทแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเข้ากลุ่มทีเด็ดฟรี แอดไลน์มาสอบถามมาได้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ